สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการกดเงินที่ตู้ ATM โดยไม่ต้องใช้บัตรที่สำคัญกดฟรีทั่วประเทศนะครับ ภายใน 2 นาทีว่าจะกดกันยังไงง่ายนิดเดียวพอดีว่าเขาอัปเดตแอปพลิเคชันใหม่เราก็ตามกันไปดูเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เรากดรหัส ของเรามีอยู่แล้วนะครับ 6 หลักก็กดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะเด้งมาในนี้ปุ๊บ แล้วก็ให้เราดูไปตรงขวามือนะครับ มันจะเขียนว่าถอนเงินไม่ใช้บัตร ก็ให้เรากดเข้าไปเลยตรงที่ผมวงกลมไว้แดงๆนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ เราต้องการ 100 บาท 200 บาท 500 บาท ถึง 5,000 บาท ก็ให้เรากดเข้าไปเลย ส่วนผมจะกดตรงนี้นะครับ 1,500 บาทสำหรับใครที่อยากจะกดนอกเหนือจากที่แอปพลิเคชันเขากำหนดมาก็ให้กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับที่สำคัญอย่าลืมนะครับ เมื่อกดเงินเสร็จแล้วก็ให้เราไปกดเงินที่ตู้ ATM นะครับภายใน 15 นาทีในเวลาทำการ นอกเหนือจากนั้นเขาถือว่าเป็นโมฆะสละสิทธิ์นะครับ แล้วก็สลิปมันก็จะบันทึกลงเครื่องเราเลยนะครับและให้เรากดเสร็จสิ้น แล้วก็ไปกดเงินที่ตู้ ATM ก็ได้เลยครับ
ตามกันไปดูเลยครับว่าเราจะกดยังไงครับ ตามมาด้วยครับ ไปกดเงินกันดีกว่าครับ ตามมาครับ
มาถึงตู้ ATM ก็ให้เรากดหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ กดเข้าไปตรงที่ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร แล้วก็กดหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ รหัสถอนเงิน 6 หลักของเรานะครับ ที่เขาส่งมาให้ที่แอปพลิเคชันของเรา มันแสดงจอผลขึ้นมา ให้กดล็อกเข้าไปเลยครับ แล้วก็นี่ครับ 1,500 บาทครับมันก็จะแสดงแบบนี้ให้เรากดตกลงไปเลย แล้วก็รออีกสักครู่นะครับ เงินก็จะออกมาโดยอัตโนมัติ ง่ายๆนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากลืมบัตรก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถกดได้กดฟรีทั่วประเทศนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ง่ายนิดเดียวสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ